สวัสดีครับ คำพ้องตอนที่2วันนี้นะครับ คำว่า bail bail B A I L bail แปลว่าการประกันตัว กับ bale B A L E แปลว่า มัด หีบห่อหรือบรรจุภัณฑ์ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะครับ bale bale แต่ความหมายต่างกัน ก็มาดูประโยคตัวอย่างนะครับ I was arrested. Could you bail me please? นะครับ หรือ Could you come to bail me please? ก็คือผมถูกจับ ช่วยมาประกันตัวผมหน่อย ครับนะถูกจับเลยต้องพูดเพราะหน่อย <laughs> นะครับ ส่วน bale B A L E อันนี้แปลว่า มัด หรือม้วนหรือหีบห่อนะครับ ก็คือ I have received a few sample bales of clothes ผมได้รับตัวอย่างผ้านะครับ ซึ่งมัดมีมา 2-3 ห่อนะครับ A few sample bales of clothes อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง คำพ้องต่อมานะครับ ก็คือคำว่า blew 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 ที่สะกดด้วย B L E W อันนี้เป็น past ของ blow B L O W แปลว่าพัดเป่า หรือโชย หรือเป็นแสลงก็แปลว่าพลาดโอกาสนะครับ กับ blue B L U E แปลว่าสีฟ้าหรือเศร้าใจ มาดูตัวอย่างแรกก่อนนะครับ Maybe he blew a fuse, but I don't think so. Maybe he blew a fuse, but I don't think so. บางทีเขาอาจจะฟิวขาดนะ แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแสลงนะส่วน blue ที่แปลว่าสีฟ้า หรือสีน้ำเงินนะครับ ประโยคตัวอย่างก็คือ I love a blue t-shirt very much นะครับ I love a blue t-shirt very much very much ก็คือผมชอบหรือผมรักเสื้อยืดสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยมากนะครับ เป็นคำพ้องออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกัน มาดูคำพ้องคำต่อมานะครับ ก็คือคำว่า license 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 ตัวแรกสะกดด้วย licence แปลว่าใบอนุญาตนะครับ ถ้าเราไปเปิดดิกในภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็จะบอกว่า an official document that gives you permission to own, to do or to use something ก็คือเป็นเอกสารที่อนุญาตให้คุณเป็นเจ้าของหรือให้ทำอะไร หรือให้ใช้อะไร อะไรทำนองนี้นะครับ ก็แปลว่าการใบอนุญาต กับอีกคำหนึ่งก็คือ license license อันนี้แปลว่าการอนุญาต ซึ่งมันใกล้เคียงกันมากนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราไปเปิดดูในดิกอังกฤษก็แปลว่า to give some official permission to do or have something นะครับ ก็คือให้เป็นการให้นะครับกับใครนะฮะที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยอนุญาตให้ทำนะครับ ก็คือการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอนุญาตให้ทำหรือให้มีนะทีนี้มันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้ามาดูเจ้าของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคนอังกฤษก็จะใช้ driving license ซึ่งสะกดด้วย ce นะครับ licence driving license แต่คนอเมริกันใช้คำว่า driving license license นะในความคิดของผมก็คิดว่ามันก็ไม่ต่างกันมากนิดหน่อย แต่ว่าเข้าใจได้เหมือนกันใกล้เคียงกันมากนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โดยเฉพาะคำพ้องสองคำสุดท้ายนี้ก็จะงงๆนิดหนึ่ง แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น license CE ลงท้ายด้วย CE หรือลงท้ายด้วย SE ก็ใช้ไปเถอะครับไม่เป็นไร เพราะว่าขนาดคนอเมริกันกับคนอังกฤษยังใช้ไม่เหมือนกันเลย <laughs> แต่อันนี้ให้เรารู้ไว้นะครับ ให้เรารู้ไว้ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้มีอะไรติชมก็บอกกันมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ